มึงเชื่อปะว่าการปล้นธนาคารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แม่งไม่ได้ใช้ปืน ไม่ได้ใช้หน้ากาก และไม่ได้ผิดกฎหมายแม้แต่ข้อเดียว แต่แม่งใช้คณิตศาสตร์วะสัตว์ และคนที่ทำแม่งไม่ใช่โจรเว้ย แต่เป็นตาแก่เกษียณอายุคนหนึ่งในเมืองบ้านนอกรัฐมิชิแกน ชื่อ Jerry Selbee ลุงแกดูเหมือนคนที่จะตายคาเก้าอี้โยกหน้าบ้านใช่ปะแต่ขอโทษนะสัตว์ สมองแกแม่งระดับอัจฉริยะ แต่โลกแม่งไม่ได้สวยงามขนาดนั้น เพราะเมื่อลุงแกเจอบั๊กของระบบลอตเตอรี่ แกต้องไปงัดข้อกับไอ้พวกเด็กเปรตจากมหาวิทยาลัยระดับโลกอย่าง MIT และ Harvard ศึกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือสงครามระหว่างความเก๋าและหัวใจปะทะกับความฉลาดที่ไร้หัวใจวะสัตว์ เตรียมทิชชู่ไว้เลยนะสัตว์ เพราะตอนจบมึงอาจจะร้องไห้ไม่รู้ตัว เรื่องแม่งเริ่มจากความบังเอิญ เจอรี่ แกเป็นคนบ้าตัวเลข วันหนึ่งแกเดินเข้าไปในร้านของชำ หยิบโบรชัวร์หวยวินฟอร์มาดู เชื่อปะแกใช้เวลาแค่ สาม นาที ย้ำว่า สาม นาทีนะสัตว์ แกมองเห็นสิ่งที่คนทั้งรัฐมองข้าม ระบบมันมีช่องโหว่ที่เรียกว่า rolldown อธิบายง่ายๆ คือ ปกติถ้าไม่มีใครถูกรางวัลแจ็คพอต เงินมันจะทบไปงวดหน้าใช่ปะ แต่อีหวยบ้านี่ ถ้าเงินกองกลางถึงเพดานแล้ว ไม่มีใครถูกรางวัลใหญ่ เงินแม่งจะไหลลงมาหารางวัลที่เล็กลงมาวะสัตว์ เจอรี่แม่งดีดลูกคิดในหัวปั๊บ ถ้ากูซื้อหวยแสนหนึ่ง ในวันที่มัน rolldown กูจะมีโอกาสถูกรางวัลย่อยๆ รวมกันได้แสนห้ากำไรเน้นๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เชี่ย นี่มันตู้ เอ ที เอ็ม กดเงินฟรีชัดๆ แกกลับไปบอกป้ามาร์ชเมียแก แทนที่เมียแกจะด่าว่าแก่แล้วยังบ้าหวย ป้าแกตอบว่าไงรู้ป่ะ เอาดิ โคตรใจวะสัตว์ คู่ชีวิตแม่งต้องแบบนี้ พวกแกเริ่มจากเงินเก็บก้อนสุดท้าย ขับรถกระบะฝ่าพายุหิมะ ข้ามรัฐไปซื้อหวยเป็นแสนแสนๆใบ ยืนกดตู้ขายหวยวันละสิบชั่วโมงจนนิ้วล็อก มึงคิดภาพคนแก่อายุ หกสิบ กว่า ยืนหลังขดหลังแข็ง ไม่ใช่เพื่อความรวยนะเว้ย แต่เพราะมันคือภารกิจของชีวิตแก แต่ชีวิตจริงแม่งไม่ใช่หนังดิสนีย์ดิ เมื่อมีกลิ่นเงิน ฉลามก็ได้กลิ่น ไอ้พวกเด็กอัจฉริยะจาก MIT กลุ่มหนึ่งนำโดยไอ้หนุ่มหัวกะทิ แม่งก็เจอช่องโหว่นี้เหมือนกัน แต่ความต่างคือ ลุงเจอรี่แกเล่นซื่อๆ แกซื้อด้วยมือ แกทำตามกฎ แต่ไอ้พวกเด็กเวรพวกนี้แม่งใช้เทคโนโลยีเข้าข่ม พวกมันระดมทุนจากนักลงทุนกระเป๋ากระเป๋าหนัก มาเป็นล้านล้านดอลลาร์เพื่อกวาดซื้อสลากตัดหน้าลุง มึงลองคิดภาพนะ ลุงเจอรี่กับป้ามาร์ชขับรถกระบะบุบๆไปถึงร้าน แต่เจอไอ้พวกเด็กพวกนี้จ้างคนมาเหมาเครื่องออกสลาก จองคิวล่วงหน้า หรือแม้แต่ข่มขู่เจ้าของร้านไม่ให้ขายให้ลุง พวกมันมองลุงแกเป็นแค่ตัวประกอบที่เกะกะ มันเย้ยหยันแก ลุงกลับไปเลี้ยงหลานไป นี่มันเกมของคนฉลาด ไม่ใช่ที่ของคนแก่ตกยุค แต่มึงรู้อะไรปะ พวกแม่งประเมินหัวใจของคนผ่านโลกมันน้อยไป ลุงเจอรี่ไม่ถอยเว้ย แกศึกษารูปแบบการซื้อของพวกมัน แกคำนวณเวลาที่พวกมันจะบุก แล้วแกก็ใช้แผนกองโจรซุ่มโจมตีในร้านเล็ก ๆ ที่พวกมันมองข้าม มันคือสงครามประสาท ฝั่งหนึ่งมีซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ มีเงินทุนหนา อีกฝั่งมีแค่สมุดจด แว่นสายตา และหัวใจนักสู้ของคนผัวเมียวสัตว์ จุดพีคแม่งอยู่ที่ ไอ้พวกเด็กพวกนี้โลภจนตัวสั่น พวกมันพยายามแฮกระบบ ดึงเวลาให้เครื่องพิมพ์สลากทำงานช้าลงเพื่อให้กลุ่มตัวเองซื้อได้มากสุด จนสุดท้าย เรื่องแดง นักข่าวเริ่มขุดคุ้ย รัฐบาลเริ่มตรวจสอบ ทุกคนชี้เป้ามาที่เจอรี่ มึงโกงหรือเปล่า มึงร่วมมือกับใคร ในขณะที่ไอ้พวกเด็กหัวกะทิ รีบเก็บกระเป๋า หนีเอาตัวรอด ปิดบริษัทหนีความผิด ลุงเจอรี่แม่งเดินยืดอกรับความจริงแบบลูกผู้ชาย แกเอาสมุดบัญชีทุกเล่ม กางให้ดู กูไม่ได้โกง กูแค่เก่งเลข และกูขยันกว่าพวกมึงทุกคน วินาทีนั้น โลกได้รู้ว่าความฉลาดที่แท้จริง ไม่ใช่การเอาเปรียบระบบ แต่มันคือความซื่อสัตย์และการยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง สุดท้าย รัฐสั่งปิดเกมนี้ลง หวยวินฟอร์กลายเป็นตำนาน ลุงกับป้าได้เงินมา ยี่สิบหก ล้านดอลลาร์ เกือบ เก้าร้อย ล้านบาท คำถามคือ ลุงแกเอาเงินไปทำหาอะไร ซื้อลัมโบ ซื้อคฤหาสน์หรือไปนอนอาบแดดที่มาลดีฟ เปล่าเลยสัตว์ แกเอาเงินมาตั้งบริษัท เพื่อให้คนในเมืองบ้านนอกของแกได้มีงานทำ แกเอาเงินไปจ่ายค่าเล่าเรียนให้หลานของเพื่อนบ้าน แกซ่อมหลังคาให้ร้านอาหารที่กำลังจะเจ๊ง ในขณะที่ไอเด็กพวกนั้น เอาเงินไปปรนเปรอความสุขจอมปลอม แล้วก็แยกย้ายกันไปแบบตัวใครตัวมัน เจอรี่กับมาร์ชเลือกที่จะใช้เงินสร้างชีวิตให้คนรอบข้างวสัตว์ บทเรียนของเรื่องนี้แม่งโคตรจุก มึงจะฉลาดมาจากไหน จบมหาลัยอะไร ไม่สำคัญเท่ากับว่าหัวใจมึงทำด้วยอะไร เจอรี่ไม่ได้ชนะเพราะแกคำนวณเลขเก่งกว่า แต่แกชนะเพราะแกรู้จักคำว่าพอ และรู้จักคำว่าให้วสัตว์ ถ้าโลกนี้มีคนฉลาดแบบไอ้เด็กพวกนั้นให้น้อยลง และมีคนบ้าๆแบบลุงเจอรี่ให้มากขึ้น โลกแม่งคงน่าอยู่กว่านี้เยอะวสัตว์ จำไว้นะ เงินอาจจะซื้อนาฬิกาหรูได้ แต่แม่งซื้อเวลาและความสุขที่แท้จริงไม่ได้ จบข่าว